สวัสดีครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้เป็นเหรียญของ หลวงพ่อ เทพมงคลนะครับ หลวงพ่อเทพมงคลเลิศฤทธิ์นะครับ เทพมงคลเลิศฤทธิ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ อำเภอพระพุทธบาทนะครับอำเภอพระพุทธบาทนะครับ เป็นเหรียญ งานอุปสมบทหมู่ ถวายพระราชกุศลนะครับ เป็นงานอุปสมอุปสมบทหมู่ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ครบสี่รอบนะครับสี่รอบนะครับ สี่รอบ สี่รอบก็คือ ทรงอายุ สี่สิบแปดปีนะครับสิบสอง สี่ สี่สิบแปดนะครับ ออกโดยวัดโกมลกิติวรารามนะครับ วัดโกมลกิติวราราม หรือ ชาวบ้านเรียกกันว่า ว่าวัดสะลำไยนะครับวัดสะลำไยนะครับ นะเหรียญนี้ออกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับ ด้านนี้ด้านหน้าจะเป็น เป็นพระพุทธรูป แล้วก็มีพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะอยู่ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ นะครับ นะ ด้านข้างจะมี อักษรจารึกว่า หลวงพ่อ เทพมงคลเลิศเลิศฤทธิ์นะครับเทพมงคลเลิศฤทธิ์นะครับพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ อำเภอพระพุทธบาทนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม จงจงเจริญรุ่งเรืองใน ในหน้าที่การงานในในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบนะครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจน และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับสวัสดีครับ